มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ยังไม่ได้รับเงินจากการไฟฟ้าทำตามขั้นตอนแล้ว รอรับเงินได้เลยไม่เกิน 7 วันค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้รับเงินค่ามิเตอร์ไฟฟ้า หรือยังไม่ได้ลงทะเบียนรับเงินคืน ล่าสุดนะคะมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้มาโพสต์ แบ่งปันข้อมูล โดยระบุข้อความว่าใครที่ยังไม่ได้รับเงิน การไฟฟ้าทำตามขั้นตอนแล้วรอรับเงินได้เลยค่ะ ไม่เกิน 7 วันนะคะ ถ้าหม้อไฟ 15 แอมป์จะได้เงินคืน 2,000 นะคะ ถ้าหม้อ 5 แอมป์จะได้เงินคืน 300 ค่ะ ใครที่มีพร้อมเพย์นะคะ เงินจะเข้าบัญชีใน 3 วัน ไม่ต้องไปเซเว่นนะคะ ส่วนคนที่ไปรับที่เซเว่นต้องเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนไปด้วยนะคะ เพราะว่าเขาต้องถ่ายรูปด้วยนะคะ วันนี้สำหรับใครที่ลงทะเบียนไว้แล้ว วันนี้เริ่มทยอยจ่ายคืนแล้วนะคะ มาดูวิธีเช็คกันดีกว่าค่ะ ว่าเราจะทราบได้อย่างไรว่าเงินเข้าแล้วหรือยัง สามารถเช็คผ่านเว็บไซต์ได้เลยนะคะ คลิกเพื่อเช็คยอดเงินเข้าค่ะ หลังจากเข้ามาแล้วนะคะ เราจะเจอหน้านี้เป็นหน้าแรกนะคะ คลิกเข้าไปตรงลูกศรต่อมาเจอหน้านี้ กรอกข้อมูลให้ครบนะคะ แล้วกดคลิกตรงตรวจสอบ รอให้ขึ้นสีครบทั้ง 4 ข้อ ถ้าหากขึ้นสีตรงหมายเลข 4 แสดงว่าเงินเข้าแล้วค่ะ ไปกดได้เลยค่ะ ตรวจสอบง่ายๆผ่านทางเว็บไซต์ ไม่ต้องออกจากบ้านไปเสี่ยงโควิด หรือว่ารอ SMS ยืนยันผ่านทางมือถือ ค่อยไปกดก็ได้นะคะ ขึ้นสีสีครบทั้ง 4 ข้อคือเงินเข้าเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ไปกดกันได้เลยนะคะ อย่าลืมเตรียมใส่หน้ากากแล้วก็ฉีดแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันความเสี่ยงจากโควิดค่ะ ถ้าข้อความเข้ามาแบบนี้แล้วสามารถไปรับเงินได้ที่เซเว่นทุกสาขาเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ